จะให้นมรับใช้หรือเพคะ
เปล่าหรอกจ้ะนม วันนี้ที่หญิงมาในวันนี้ หญิงน่ะ อยากจะมาแสดงความเสียใจ เรื่องหลวงชาญ คือว่า พวงมาลัย
อ๋อ นมนึกออกแล้วที่ฟ้าหญิงเรามาที่นี่น่ะ ก็เพื่อจะนำพวงมาลัยพวงนี้ มาเคารพศพของพี่หลวงชาญใช่ไหมเพคะ ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกจ้ะนมลองดูดีๆสิว่ามาลัยพวงนี้มีความหมายว่าอย่างไร
มาลัยพวงนี้ ฟ้าหญิงชนทิชา นี่คือมาลัยหน้าเกี้ยวนี่เพคะ
หญิงร้อยเองกับมือเลยนะ
มันคือความหมายของความรัก ระหว่างหญิงชายซึ่งเป็นคู่รักกันนี่ฟ้าหญิง
โอ้หญิงตั้งใจมากเลยนะ
คงไม่เหมาะแน่ที่จะมาเคารพศพของพี่หลวงชาญนะเพคะ
คือว่า มาลัยหน้าเกี้ยวพวงนี้ หญิง นำมาให้พ่อคุณพลคนใหม่ ก็คือ รักชาตินะจ๊ะ
ชาติ
นะ
รักชาติเหรอเพคะคุณพลคนใหม่
ไปก่อนนะไม่รู้
ฟ้าหญิง ฟ้าหญิงเพคะเสด็จกลับแล้วเหรอ
เร็วๆหน่อยสิเดินช้าไปเป่าใช่นะ
ดูสิ
น้อง
อายไปเลยเชียว
น้องจ๋า
ฟ้าหญิงอัญชัน
หญิงคิดถึงนมจังเลยสวัสดีจ้ะน้อง
นมก็คิดถึงฟ้าหญิงมากเลยเพคะ
ไม่เจอนมตั้งนานเนี่ยนมสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ คิดถึงนมจังเลยเนาะ แล้วนมมาคิดถึงหญิงบ้างหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ฟ้าหญิง ปากก็บอกว่าคิดถึงนม แต่ตาเนี่ยมองไปหาใครก็ไม่รู้
แหม
มีอะไรหรือเปล่าเพคะ
นม คือว่าหญิงมาวันนี้นะดูสิหญิงน่ะตั้งใจร้องพวงมาลัยเองกับมือเลยนะจ๊ะเอาสุดเดี๋ยวก่อนไปข้าวหญิง
อะไรเนี่ย
จะคิดว่าคงไม่ทันหรอกไปข้าวหญิงพูดอะไรไม่ทันไม่เข้าใจพวงมาลัยของใครก็ไม่รู้ไหมคะ แหมนมจ๋า ดูสิ นมที่เก่งจังเลยนะ
ใส่แว่นมองไม่ถนัด
นมน่ะ ร้อยพวงมาลัยซะสวยเชียวเอาไว้ไหว้ศพหลวงชาญเหรอจ๊ะนมจ๋า
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่นะเพคะฟ้าหญิง
อ้าวไม่ใช่นมร้อยแล้วใครร้อยล่ะจ๊ะ
ก็เจ้าของพวงมาลัยน่ะก็คือฟ้าหญิงชนทิชายังไงแล้วเพคะ
บอกแล้ว ของพี่นางชนทิชา ใช่สิพี่นางทำอะไรน่ะมันก็ดีไปซะทุกอย่างสวยจริงนะ ถ้าอย่างนั้น พวงมาลัยผู้หญิงพวงนี้น่ะมันคงไม่มีความหมายอะไรก็ไม่ต้องเอามาแล้ว
ก่อนฟ้าหญิง
สร้างความโมโหให้กับพี่นางครับไม่พอใจ
ดูสิ คงจะน้อยใจ งอนไปแล้ว นิสัยตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆแม่คุณเอ้ยดูสิ
ส่วนทางด้านสุรชาติครับตอนนี้หลังจากที่พระองค์ทรงอนุญาตก็เดินทางกลับมาบ้านมาหาแม่
รักชาติรัก แม่ชอย รักไม่น้อยกว่าใคร แม่ นั้นเหมือนดวงใจ อกแม่ให้ ความอุ่น แม่ครับ แม่เป็นผู้ มีคุณ แม่ลงทุน ฟูมฟัง แม่มีอก ไว้ให้พัก แม่มีตัก ให้ยน แม่ให้กำเนิดเกิดก่อ ลูกจะ ไม่ขอ ลืมคุณ
แม่
แม่ชาติกลับมาแล้วนะครับแม่
แม่สวัสดี
รักชาติ
ครับแม่
คนดีของแม่ แม่ดีใจเหลือเกินลูกกลับมาหาแม่แล้ว
รักชาติก็ดีใจครับแม่ แม่ครับ ที่รักชาติกลับมาวันนี้ รักชาติมีข่าวดี ที่จะมาบอกให้แม่รู้ด้วยนะครับ ตอนนี้รักชาติสามารถคว้าตำแหน่งยอดขุนพล มาให้แม่ชอยได้แล้วนะครับแม่
รักชาติ
ครับแม่
ลูกของแม่เก่งเหลือเกินลูก ลูกทำสำเร็จแล้ว บิดาของผู้หลวงชาคงจะรับรู้ แม่ภูมิใจในตัวของลูกจริงๆเลย
ขอบคุณมากนะครับแม่ รักชาติก็ดีใจครับที่รักชาติสามารถคว้าตำแหน่งยอดขุนพล ตำแหน่งเดียวกับพ่อหลวงชายมาได้ รักชาติสัญญานะครับแม่ ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รักชาติ จะขอดูแลทุกคนภายในครอบครัว รักชาติจะไม่ยอมให้ใคร มารังแกข่มเหงเราได้อีก รักชาติสัญญาครับแม่
ใช่ลูก
แม่ครับ
มีอะไรเหรอลูก
แม่จำได้หรือเปล่าครับ รักชาติจำได้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของแม่ เงินที่แม่เคยส่งให้กับรักชาติตอนที่รักชาติได้เรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนอยู่ รักชาติไม่ค่อยได้ใช้เลยครับแม่รักชาติเก็บสะสมเอาไว้
ยืมกูอีกเดียว
ได้1,000นี่แหละครับแม่ รักชาติให้แม่นะครับแม่อยากจะได้อะไรแม่ชอบอะไร แม่ก็ไปซื้อได้เลยนะครับแม่
รักชาติ
ครับแม่
แม่ขอบใจลูกมากเลยนะลูกนะ
ไม่เป็นไรครับ
อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ ตั้ง1,000เอามาให้แม่ จะมากหรือจะน้อยมันก็มีค่าสำหรับแม่ แม่มีความสุขแม่ดีใจลูกขอบใจมาก
แม่ แม่แต่ผมไม่มีอะไรให้แม่นะผมไม่
ครับแม่
ขอให้เจริญเจริญนะลูก
ให้แม่แล้วกัน ผมไม่ให้แม่นะ
เออ
ผมไม่มีให้ครับ
เองก็ไม่เคยให้แม่อยู่แล้ว
ก็เราเพิ่งรู้จัก
รักชาติ
ครับแม่ ว่าไงครับ
มาเหนื่อยๆแม่จะเข้าไปในครัว
เออ
ทำกับข้าวให้ลูกกินไงล่ะ
อ๋อ ยังไงล่ะครับแม่ ราชาน่ะอยากจะขอ วันนี้ราชาขออนุญาตทำกับข้าวให้แม่ได้ทานสักมื้อหนึ่งได้หรือเปล่าครับ ยังไงก็เป็นวันแรก
เอาอย่างนั้นเลยลูก
ที่รัชชาได้กลับมาที่นี่นะครับแม่
ก็ดี
แม่อย่าลืมนะครับว่าแม่เคยสอนรัชชาทำกับข้าวแล้ว
รักชาติที่ขยันขันแข็งไม่เคยทำให้แม่ต้องผิดหวังถ้าลูกเข้าไปในครัวทำกับข้าวแล้วเรากินข้าวพร้อมกันแล้ววันพรุ่งนี้แม่อยากจะดูลูกใส่ชุดยอดขุนพลคนใหม่ให้ภูมิใจกว่านี้นะลูกนะ
ได้ครับแม่ ชุดยอดขุนพลของพ่อของชาญรัชชาก็พอใส่ได้อยู่ถ้ายังไงเดี๋ยวรัชชาจะทำกับข้าวแม่เรารัชชาอยู่ตรงนี้นะครับแม่
ไม่ต้องห่วงแม่มันทำกับข้าวเก่งตอนคืนทำกับข้าวให้หลวงพ่อกินประจำ
จ้าลูกจ้า
เป็นความภูมิใจของผู้เป็นแม่ครับลูกชายจะเป็นยอดขุนพล
คอย
ส่วนทางด้านเจ้าสมชายครับลูกชายคนเล็กก็กลับมาหาแม่
สำเร็จแล้ว เป็นคนดีของแม่
พร้อมด้วยเพื่อนครับนี่ครับ
แม่
ใช่ ซื้ออะไรมาฝากแม่วันเกิดอ่ะ
วันนี้วันเกิดแม่นะฉันก็ไม่รอรีเลยนะฉันซื้อตุ๊กตามาให้แม่ด้วย
โอ้โหแม่แก่ปูนั้นแล้วมึงให้แม่ได้ตุ๊กตาเชย
มึงซื้ออะไรมาแม่
ตะกร้า
อุ้ยถุย มึงนี่มันนอกจริงๆเลยอ่ะ
เอ้า มันนอกหาเลยเนี่ยตะกร้านี่ไม่ใช่ตะกร้าธรรมดานะ
ตะกร้าอะไรวะ
ตะกร้าพลาสติก
ไม่คุยกับมึงเข้าหาแม่ดีกว่า
สมชายกับอรชุนยังไม่เห็นมาสักทีเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่
สมชายกลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีค่ะหนูคิดถึงแม่จังเลย
แม่ขา
แม่ก็คิดถึงลูก
ดีจ้ะแม่
มีลูกมาที
แม่ไม่ต้องกลัวนะมันเป็นกระเทยแบบนี้แหละ
เป็นไรเนี่ย
สมชาย
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ไม่เจอกันสักตั้งนาน ยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีกแล้วลูก
โหแม่จ๋าหนูอยากจะเลิกแล้วแต่หนูลงทุนกับมันไปเยอะแล้วหนูเลิกไม่ได้
เอาเถอะเอาเถอะ
มันถลำลึกไปเยอะ
ที่เป็นความสุขของลูกแม่ก็จะไม่ว่า
ค่ะ หนูก็เป็นคนดีนะ
ขอเพียงอย่างเดียวให้ลูกของแม่เป็นคนดีก็พอแล้ว
แม่พูดถูกเป็นคนดีนะไม่ได้เป็นคนเกเรแม่จ๋าวันนี้มันเกิดแม่หนูไม่มีอะไรนะนอกจากตุ๊กตาบาร์บี้ให้แม่ค่ะ
จ้า ปาบี้เลยเหรอลูก
ค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะ
แม่
ขอบใจนะลูกนะสมชายนะ
หนูซื้อตะกร้ามาฝากแม่
โอ้โห
นี่
ขอบใจลูก
กลัวแม่ไม่มีตะกร้าใส่ผ้า
แม่ สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีลูก
ผมเป็นเพื่อนในชุนมัน
อ๋อเหรอ
ผมไปต่อยมวยมาแม่
ไปต่อยมวยมา
ผมชนะ
ด้วยผมเลยซื้อเสื้อมาฝากแม่
เอ็งนี่เก่งนี่หว่า
เสื้ออะไรวะ
ครับ
เสื้ออะไรเสื้ออะไร
อุ้ยตายแล้ว
เอาไว้ให้แม่ใส่ไปเดินตลาดแม่
นี่
อีบ้า
บ้า
มึงซื้ออะไรไม่ได้ดูเลยนี่เอานี่เดี๋ยวกูไว้ใส่เอง
หรือไง
อีหน้ามืดกูให้แม่เนี่ย
แม่ไม่กล้าใส่ละลูกแต่ก็ขอบใจที่มี
หนูอยากจะซื้อ
ครับ
น้ำใจนะลูกนะ
ที่ถ้าเกิดว่าหนูไม่ต้องเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ไปเสริมนู่นเสริมนี่นะหนูว่าใครจะซื้อของให้มากกว่านี้อีกนะแม่นะเอาไปล่วงหน้านะแม่นะ
โอ้ ไม่มีให้แม่ยังไม่ว่า
ยอด
ช้อย
แม่
อรชุน
พี่ชน
จำได้
ทำไมแกเรียกแม่เรียกช้อยอย่างเดียวแกต้องเรียกแม่ช้อยสิแกเรียกช้อยอย่างเดียวได้ไงอ่ะ
ยอดรับไป
ลูก
ชายไปรับรางวัล
อรชุน
มึงมีไหมป่า
เรียกแม่แบบนี้ มันบาปนะลูก
เรียกมาตั้งแต่เด็กแล้ว มันเคยปากแล้ว
มาให้แม่กอด มาให้แม่กอดหน่อยลูกแม่คิดถึง
เดี๋ยว ร้อน อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วย นี่ พ่อยอดขุนพลมาหรือยัง
รักข้าจะละลูก
ใช่
มาแล้วลูก
เล็กถอดปลั๊กหลังเวที
คงจะให้ไว้เยอะสินะ ยิ้มหน้าบานออกหน้าออกตาขนาดนี้ ใช่ เขาไปถึงยอดขุนพลเนี่ยเงินเดือนเนี่ย หลักหกหลักเจ็ดแต่อรชุนเนี่ยเป็นแค่พลทหารธรรมดาเงินเดือนไม่กี่หมื่นเองนะ วันนี้วันเกิด มีมากให้มากมีน้อยก็ให้น้อย ไอ้เงินที่ส่งไปให้ที่สำนักเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้บ้างเลี้ยงเพื่อนบ้างเลี้ยงผู้หญิงบ้างเป็นของธรรมดา เหลือมาก็เลยเอาเก็บมาฝากนะ อย่าว่าอะไรกันมากเลยนะช้อยมีน้อยให้น้อย อ่ะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากอรชุนก็แล้วโอ้ย
โอ้ยนะโห แม่ขอบใจนะลูกนะ
เป็นซองด้วยอ่ะ
เป็นซองแม่ระวังมันพระป่านะแม่
จะมากหรือจะน้อยแม่ก็ดีใจทั้งนั้นละลูกสามีน้ำใจให้
แม่จ๋า
โอ
แม่
เปิ
้
ใส่จะเป็นแบงค์พันนะลูกนะ
ดดูเอา
โอ้ยหนูว่านะเป็นไงเป็นไร
ไม่ แหวนเพชรแหวนเพชร
แต่ไม่ได้หรอกต้องเป็นเขาเรียกว่าเหล็กเพชร
เลดเพชรเหรอโอ้อยากเห็นอยากเห็น
ใส่จะเป็นทองแล้วล่ะ
หลายห่อเลย
หลายชั้นเหลือเกินอ่ะ
มีเยอะ
ดูสิเป็นอะไรอ่ะ
สิ่งที่ชดช้อยได้เห็น
เงินบาทเดียว มึงจะมาใส่ปากพี่เหรอลูก
ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาครับ
คิดได้ไงเนี่ยให้แม่บาทเดียว
นี่ ยอดชน จะบ้าหรือไง
เอาเลย
แกเป็นทหารเงินเดือนก็ยังหลายตังค์ ฉันอุตส่าห์ซื้อกับตุ๊กตามาให้แม่แต่แกเงินไปแม่บาทเดียว พระคุณเก็บเงินของแกบาทเดียวน่ะเก็บไปซื้ออะไรไม่ถอนเถอะ
ไม่ใช่ ถอนอะไรของมึงนะ
จะถอนอะไรก็เรื่องของแก เนี่ย แกจะเอาเงินมาใส่ปากผีไง
เฮ้ย
ไม่ใช่
มึงพูดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเถอะนะ
แม่ยืนอยู่แม่
ชักเอาใหญ่แล้ว
จริงไหม
ก็บอกแล้วไง มีน้อยให้น้อย คนไม่มีนี่หว่า
เอาเธออรชุน
ช้อย
แม่ไม่โกรธไม่เคืองลูกแล้ว
หิวข้าวนะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเดินทางมาก็ไกล มีอะไรกินไหมในบ้านเนี่ย
หิวข้าวเลยลูก
ใช่
ถ้าอย่างนั้นรอแม่สักครู่นะลูกนะเดี๋ยวแม่จะเข้าไปในครัวไปช่วยพี่รักชาติเข้าหากับข้าวกับปลาแล้วเราก็มากินข้าวพร้อมกันนะลูกนะ
แม่ไป
เดี๋ยว กับข้าวยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ก็พี่รักชาติก็ทำอยู่นะลูก
กำลังทำอยู่
ใช่
หิวจะตายอยู่แล้วกำลังทำอยู่กว่าจะรอให้เสร็จ ไส้ขาดพอดีไม่ต้องไปไหนแล้ว สมชาย
อะไร
มานี่ มึงจะปิดอีกนานไหม เดี๋ยวท่าเดินมึงนะเดี๋ยวก่อน ไปตลาด ไปซื้อกับข้าวสำเร็จรูปมาที่แกะปุ๊บกินได้ปั๊บเลยอ่ะซื้อมาให้พี่
เนี่ย
ไป หิวข้าว
พี่ชน ใช้กูจังเลย
นับถือกูไหมเนี่ยฮะ
เอ้า นับถือสินับถือครึ่งหนึ่งไม่นับถือครึ่งหนึ่ง
ไปซื้อกับข้าวมา
ใช้กูจังเลยมันเป็นผัวกูไง
ไม่ใช่
โอ้
สติไม่ถึง
แหม
เอาไปก็ได้
พี่น้องอยู่กันพร้อมหน้าใช่นะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนสมชาย
เอ้า พี่ชา มาจากเมื่อไหร่เนี่ยมาก่อนเหรอ
พี่น่ะมาตั้งนานแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะสมชาย
พี่
จำคำพูดพี่ไว้เลยนะถ้าหากว่าสมชายจะเป็นแบบนี้นะเราจะต้องรักสวยรักงามรักความสะอาดไม่ทำไมขยะเต็มบ้านเต็มช่องไปหมดเลย
อ๋อ
ให้น้องมาทำมั่งเว้ย
ฮะ ไม่เก็บให้มันเรียบร้อยนะสมชาย
ก็ฉันจะเก็บกวาดแต่ฉันจะทำไม่ได้
ทำไมวะ
ก็ต้องไปตลาดไปซื้อกับข้าวให้ผัวขยันหา
เฮ้ย ไอ้สมชาย
ชายไปไหนมึงอ่ะ
ไปอีหีบไป ตามเพื่อนมึงไป
ให้กูไปไหนที่มึงอ่ะ
ไปซื้อกับข้าวให้กูกินไป
มึงก็ไปเองดิ
ไปได้ตูดบวมไป
แม่หนูไปแล้วนะแม่ งั้นฉันไปก่อนนะ
มึงไปไหนอ่ะ
ไปซื้อกับข้าวให้นาสตรีนเขาแดก
ไม่ใช่ผัวเหรอ
ว่าเขา
ชา
ช้อย
ข้าวเสร็จหรือยังลูกจะได้กินข้าวพร้อมกัน
ช้อย
อรชุน
หิว
พูดอะไร
ทำไมอ่ะ
โตจนจะบวชเรียนอยู่แล้ว ยังไม่รู้จักกาลเทศะเลย โตจนป่านนี้แล้ว ทำไมเรียกแม่แบบนั้น นี่อยู่ต่อหน้าพี่ ยังกล้าพูดแบบนี้ ถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่น พี่จะตบให้เลือดกบปากเลย ขอโทษขอโทษแม่มาเดี๋ยวนี้
นี่
และเรียกแม่ใช่ไหมอรชุน
บรรยากาศ
ใจเย็นก่อนพระยอดขุนพล ก็เรียกมาแบบนี้ตั้งแต่เล็กยันโตอ่ะต้องติดปาก
พี่บอกให้ขอโทษแม่มาเดี๋ยวนี้อรชุน
ก็เรียกช้อยแค่นี้เรียกไม่ได้
เรียกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ อย่าไม่ขอโทษอีก
เถียงตลอด
ยังไม่ขอโทษอีก อรชุน
เฮ้ยจะผลักทำไมเนาะ
ใจเย็นๆลูก
ขอโทษแม่เขา
อ๋อ
พี่บอกให้ขอโทษไง
เอายศถาบรรดาศักดิ์มาข่มขู่น้องอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษแม่มาเดี๋ยวนี้ อรชุน
เฮ้ย ได้ ยอมก็ได้ ขอโทษก็ได้ได้พอใจ ขอโทษ
เออ
ช้อย
ยังอีก
อย่าลูก
ไอ้ดูเลย ไปสิ
อรชุนลาก่อนแม่แม่ไป
น้องน้อง
ชาติเอ้ย
น้อง
ใจเย็นๆลูกอย่าไปทำน้องมันเลย
แม่ครับ
ปล่อยมาสักคนหนึ่งก็น้องมันมีนิสัยแบบนี้แม่เข้าใจ
ไม่ได้หรอกครับแม่
แม่ชินซะแล้วลูก
ถ้าหากว่าคนอื่นได้ยินเข้าเนี่ยก็จะมองน้องไม่ดีด้วยไม่ได้หรอกครับแม่เรื่องนี้เนี่ย รักชาติยอมไม่ได้หรอกครับ แม่ครับรักชาติทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ถ้าหากว่าแม่หิวข้าวเนี่ยแม่ก็เข้าไปในครัวได้เลยนะครับ
แม่อยากกินพร้อมลูกนะจ๊ะ
เอา
ครับแม่รักชาติ แม่ครับ
พร้อมกันเนี่ย
มีอะไรเหรอลูก
นี่มันมาลัยหน้าเกี้ยวนี่แหละครับแม่
ใช่จ้ะลูก
มาลัยหน้าเกี้ยวเนี่ยเป็นมาลัยที่หาได้ยากนะครับแม่เพราะคนที่จะทำมาลัยหน้าเกี้ยวแบบนี้ได้ จะต้องเป็นคนที่มีฝีมือถ้าหากว่าเป็นหญิงไปให้ชายหรือว่าชายไปให้ผู้หญิง ก็เหมือนกับว่าเป็นการสื่อความรัก ให้แก่กันและกัน แม่ครับ มีใครแอบชอบแม่อยู่หรือเปล่าครับ
ตายแล้ว รักชาติทำไมเข้าใจอย่างนั้นล่ะลูกไม่มี แม่แก่ป่านนี้แล้วใครก็จะมารักมาชอบแม่ล่ะ
แม่
แต่ทำไมมาลัยหน้าเกี้ยวมาอยู่ที่นี่ได้เหรอครับแม่
แม่แล้วมาลัยม่วงนี่ของใครครับแม่
ชอบละสิ
ของใครครับ
ไม่มีสิทธิ์หรอกเองน่ะ
อ้าว
รักชาติ
ครับแม่
ฟังแม่นะลูกนะ
ครับ
พวงมาลัยพวงนี้ เป็นของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาสูงส่งด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรี
โอ้
เขามาฝากแม่ไว้ ให้มอบให้กับคนพิเศษของเขา
คนพิเศษ
ใช่ลูก
ใครเหรอครับแม่
ก็รักชาติลูกของแม่ไงล่ะ
รักชาติเหรอครับ
พวงมาลัยพวงนี้
ประจำของประจำเนี่ย
เป็นของ
เป็นของใครครับ
ฟ้าหญิงชนทิชาไงลูก
หญิงชนทิชา
ชนทิชา โอ้โห ตัว ปื๊ด
จะแห อ่า
แหม ดีใจ
นะสิลูก
ครับแม่
ฟังแม่นะลูกนะ
ครับว่าไงครับแม่
แม่น่ะรู้ใจลูกทุกอย่าง แต่ลูกของแม่น่ะอย่าใฝ่สูงจนเกินฝัก อย่าใฝ่รักจนเกินตัว จะดีชั่ว อยู่ที่ตัวทำแม่เป็นห่วงลูกนะอย่าทำอะไรผิดพลาดระวังตัวด้วยลูกนะ
ได้ครับแม่ รักชาติสัญญานะครับรักชาติจะทำอะไร รักชาติน่ะจะคิดและไตร่ตรองให้ดีที่สุด ในเมื่อรักชาติได้ยกยอดขุนพลมาแล้วรักชาติจะรักษาตำแหน่งยอดขุนพลนี้ให้ดีที่สุดเลยครับแม่
ดีลูกอย่าทำให้ทุกคนต้องผิดหวังในตัวลูก
ครับแม่
ไปกินข้าวกันลูก
ครับแม่ไปก่อนเลยนะครับ
แม่
ไปใช้แม่ได้ยังไงเลยฮะ
เอาของแม่เขาอะ
เมื่อไรรอยของคง จะรุ่งจิต มาลัยชีวิต พวงน้อย รอยไม้ ชนที่ชาใจดี มีน้ำใจ เป็นมาลัยบอกรัก จากหอคอยมานึกถึงเจ้าของมาลัยเมื่อวัยเด็ก เมื่อตอนเล็กๆพี่กับเธอ เจอกันบ่อย เมื่ออรชุนเกเร เป็นเพลย์บอย แม่เด็กน้อยชนทิชา น้ำตานอง ทั้งอันชันสมชายไม่ วายเว้น มาเที่ยวเล่นกับสมชายเล่นขายของ ยังจำได้ ไว้ เด็กขนองเหมือนพี่น้องเช้าเย็น เล่นด้วยกัน
เหตุการณ์ในท้องเรื่องตะวันชิงทศจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง